ผบ.ตร.ร่วมประชุมติดตามม็อบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การชุมนุมในช่วงบ่ายวันนี้ ยืนยันตำรวจต้องปฏิบัติตามพรก.ฉุกเฉิน และการควบคุมฝูงชนอาจจะมีความรุนแรงไปบ้าง แต่ทำตามหลักสากล วันนี้วันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมติดตามสถานการณ์การชุมนุมหลายกลุ่มในช่วงบ่ายวันนี้ โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และกลุ่มควบคุมฝูงชนเข้าร่วมประชุมด้วย พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยืนยันว่าการชุมนุมที่ผ่านมาเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น เนื่องจากเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องบังคับใช้ตามกฎหมายพรก.ฉุกเฉิน นอกจากนั้นพรบควบคุมสาธารณะเพื่อควบคุมฝูงชน โดยบางครั้งจะต้องเข้าขอคืนพื้นที่ก่อนจะมีการรวมตัวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุความรุนแรงและปะทะกัน โดยใช้กองกำลังเท่าที่จำเป็น พร้อมยืนยันใช้วิธีการควบคุมฝูงชนตามหลักสากล และใช้กำลังน้อยกว่าต่างประเทศ นอกจากนี้ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ใช้ความรุนแรงก่อน แต่การควบคุมสถานการณ์ต่อผู้ชุมนุมเริ่มใช้ความรุนแรงทำลายทรัพย์สินของราชการ และทำร้ายเจ้าหน้าที่ ซึ่งการชุมนุมแต่ละครั้งตำรวจได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งไม่อยากให้ผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บด้วย โดยรอบเดือนที่ผ่านมาได้ดำเนินคดีไปแล้วกว่า 130 คดี บางคดีศาลได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว แต่คดียังคงดำเนินต่อไป พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาตำรวจต้องใช้กำลังพลหน่วยงานอื่นร่วมกันปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการประชาชน เพื่อให้การบริการประชาชนอาจจะไม่ได้รับความสะดวก แต่ยืนยันว่าตำรวจจะทำตามกติกาและรักษาความปลอดภัยของบ้านเมือง ไม่ได้ทำไปตามอารมณ์ของใคร ทั้งผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพราะหากตำรวจไม่ทำก็จะไม่มีคนทำ ส่วนการปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนในระหว่างการชุมนุม ตำรวจยืนยันว่าจะระมัดระวังเรื่องการใช้อาวุธควบคุมสถานการณ์ และจะจัดพื้นที่ปลอดภัยให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวได้ โดยไม่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพราะหากเข้าไปอยู่ในใกล้แนวปะทะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้